ครับ สวัสดีครับ ก็ผมก็นายนะครับ จากช่องนายไอเดียสร้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาดูวิธีเอาตะไคร่น้ำครับ ตะไคร่น้ำที่มันติดอยู่ในสายยาง ที่เราใช้มานานแล้วครับ แล้วตะไคร่น้ำมันเริ่มเกาะ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าเอาออกยังไงครับ โดยการใช้เจ้านี่ครับ นี่ครับ สกอตไบรท์ครับ นี่ครับ ใช้สกอตไบรท์เก่า ที่ใช้ล้างล้างถ้วยนะครับ เอาตรงที่มันแข็งๆนี่ครับ มันจะมีฟองน้ำกับตัวนี้ติดกันอยู่เราเอาแค่ตัวนี้พอครับ เดี๋ยวไปดูเลยครับว่าทำไง ก็นี่ครับ สายยางส่วนตัวนั้นอีกฝั่งหนึ่งครับ อีกฝั่งหนึ่งสายเดียวกันกับตัวนี้ เดี๋ยวเราใส่ฝั่งนี้ครับ เรายัดเข้าไปเลยครับ ไม่ต้องแน่นเกินก็ได้ครับ เอาแค่มันหลวมๆครับ ยัดเข้าไปครับ ยัดเข้าไปครับ แล้วคราวนี้เราก็ใส่น้ำครับ เอาน้ำใส่เข้าไปครับ ขอดูนะครับ ขอดูตรงตรงนั้นนะครับ ขอดูนะครับ มาแล้วครับ ออกเต็มเลยครับ ออกเต็มเลยครับ เห็นไหมครับ ครับ ดูครับ ดูครับ เออ เออ เต็มเลยครับ อืม ออกเต็มเลยครับ ออกหมดเลยครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเอาใส่มาอีกรอบหนึ่งครับ ก็มันจะอยู่นี่ครับ แล้วก็ล้างล้าง ก็เดี๋ยวเอาใส่ไปใหม่ครับ เดี๋ยวใส่ไปใหม่ ก็ม้วนเหมือนเดิมครับ ยัด ก็ใส่เข้าไปครับ ครับน่าจะหมดแล้วครับ ก็ใส่ครั้งเดียวหมดเลยครับ แต่เราก็ใส่ไปเรื่อยๆครับ เพื่อให้มันสะอาดขึ้นมากกว่าเดิม โอ้ยังมีออกอยู่ครับนี่ครับยังมีเห็นไหมครับ ยังมีออกมาอยู่ครับ ก็ ออกแล้ว เดี๋ยว ใส่อีกรอบนึงครับ ก็ทำไปเรื่อยๆครับสักสี่ห้าครั้งครับ เดี๋ยวใส่ใส่ใส่อีกครั้งครับ ใส่จนกว่ามันจะหมดนะครับ ก็ไปทำตามได้นะครับ ก็ออกง่ายครับ คือใช้มาสามสี่ปีไม่เคย ล้างตะไคร่น้ำเลยครับก็เพิ่งถอดมาวันนี้ครับ ยังมีออกอยู่ครับนี่ นะครับยังมีออก เดี๋ยวใส่มาอีกรอบครับ ก็น่าจะหมดจริงๆแล้วนะครับ ก็แทบไม่เห็นออกมาแล้วครับ ก็น้ำก็ไหลดีขึ้นกว่ากว่าเดิมครับ น้ำไหลดีขึ้นกว่าเดิม ก็เรียบร้อยครับ แค่นี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยว ให้ดู ที่มันออกมาครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เต็มเลยครับ ก็เหมือนได้สายใหม่กลับมาครับ เต็มเลยครับ ออกเต็มไหลไปนู่นก็มีครับไหลไปนู่นก็มี ก็ นี่ครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ ก็มีคลิปอะไรใหม่ๆข้างหน้าเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูอีกนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ